อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพุธนะครับที่15 กันยายน พ.ศ. 2564 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 19:36 น.นะครับหรือทุ่มกับ36 นาทีวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศที่ร้านนะครับชวนชมบังโตนะครับเนี่ย ต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับต้นนี้ยังอยู่ในกระถาง80 เซนใหญ่ๆอย่างนี้นี่ ครับสีม่วงนี้ม่วงนี้นะ ม่วงนี้เลยนี่ม่วงดำอมแดงนี่ครับเป็นไม้ชั้นเดียวเป็นลูกไม้นะครับไม่มีชื่อนะครับก็ เก็บไว้อย่างดีนะครับเก็บไว้อย่างดีใครต้องการต้นนี้ก็ขอ 10,000 บาทนะครับขอ 10,000 บาทขอค่าส่งก็500 บาทนะครับใครมารับที่สวนก็ ยกกระถางไปด้วยนะครับให้กระถางไปเลยนะครับกระถางของพี่แหลมดอนตูมนะครับกระถางมีดีกรีนะครับไม่ใช่กระถางใครก็ไม่รู้นะครับกระถางของพี่แหลมดอนตูมก็มีดีกรีในการทำไม้แล้วก็ไม้นี่ดูดิ นี่ดูนะครับ เป็นหน้าทองให้ด้วยอันนี้ก็เป็นรอยตอนแรกเป็นรอยใหญ่เลยแล้วผมดันไปแกะ นะครับผมดันไปแกะมาเห็นมันพองๆก็เลยดันไปแกะก็เลยหลุดลุ่ยหายไปแต่ก็ผิวก็เขียวแล้วนะครับเนี่ยก็เป็นหน้าทองอย่างนี้เลยนะครับสวยมาก กิ่งก้านทรงสวยนะครับสีม่วงดำเนี่ยนะครับสวยมาก นี่เห็นไหม กิ่งก้านเยอะทรงเยอะนะครับพุ่มดีนะครับต้นนี้ก็ขอขาย 10,000 บาทนะครับขอค่าส่งก็500 บาทท่านใดมารับที่สวนก็ให้กระถางไปด้วยนะครับ นี่ ชบาขาวชบาจิ๋วขาวนะครับสวยน่ารักนี่ วันนี้แปลกวันนี้แปลกปกติตอนกลางคืนมันจะหุบนะแต่วันนี้บานนะครับบานแสดงว่าอากาศร้อนนะครับเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยเห็นไหม อะไรนะ คุณนายตื่นสายใช่ไหมคุณนายตื่นสายก็หุบนะครับแต่นี่สีชมพูสวยแล้วก็อันนี้ครับเป็น บางค้าสายดั้งเดิม original นะครับเป็นบางค้า9ขา8กิ่งนะครับนี่อยู่ในกระถาง1.50 เมตรใหญ่ๆเลย ต้องยืนอย่างนี้ถึงจะเห็นเต็มเฟรมนะครับนี่ ไม้ซุ่มไม้ทรงใหญ่ทรงดีทรงสวยนะครับ สวยมากสวยมากสวยมากครับ สวยๆใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นคิตตี้ ที่เคยมีปัญหาเน่ากลางนะครับนี่นะครับก็เอามาอยู่ที่นี่แล้วก็เนี่ยกิ่งก้านใบดอกดีมาดอกมาทันทีเลยมาอยู่ที่นี่แล้วก็เนี่ยครับ ใครที่จะสนใจผกากรองนะครับผกากรองนะครับก็ยังมีอีก2ต้นนะครับมีต้นที่2กับต้นที่3นะครับ นี่ดอกหลากหลายสี นะครับ ผกากรองนะครับต้นละ300นะครับขอค่าส่งก็100 บาทนะครับเพราะมันกระถาง12 นิ้วนะ ไอ้กระถาง11 นิ้วแล้วก็สูงด้วยนะครับก็ต้นละ300ขอค่าส่ง100 บาทนะครับ ใครสนใจต้นผกากรองก็มีอีก2ต้นนะครับมี2ต้นนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับถ้าดูว่ามันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเอาผกากรองมาขายนะครับราคาไม่แพงราคานี้ต้นใหญ่ด้วยในกระถาง11 นิ้วด้วยแล้วก็พุ่มใหญ่สวยดีนะครับใช้ได้ใช้ได้ นะครับอ่ะมาอันนี้มั่ง ยักษ์ซาอุ กี่กิ่งเนี่ยโอ้เมนใหญ่ๆเลยครับ2 4 6 7 8 8กิ่งนะครับเมนใหญ่ๆทรงสวยๆอยู่ในกระถาง80เซนนะครับนี่ ใหญ่สวยมากนะครับใหญ่สวยอยู่ในกระถาง50เซนนะครับ50เซนก้นลึกนะครับนี่ ใหญ่สวยมาก นะครับใครสนใจต้นนี้ก็ทักทายมานะครับขอ อะไรขอ 2,000 2,500 แล้วกันนะครับขอ 2,500 ขอค่าส่งก็300นะครับใหญ่ๆนี่คือขึ้นมานี่ไม้ยังไม่ได้ยกโขดโชว์เลยนะจะเต็มกระถาง50อยู่แล้วนะครับ ใหญ่มากสวยมากนะครับขอ 2,500 นะครับใครสนใจก็ทักทายมาต้นนี้ต้นหนึ่งเป็น ดอกสีเหลืองนะครับก็ดูรอบๆก่อนนะครับนี่ดอกเหลืองอันนี้นะครับ เป็นเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2นะครับเนี่ยสวยมากต้นใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นชมพูทรัพย์เจริญนะครับเป็นชมพูทรัพย์เจริญแต่ว่าอยู่บนตอญี่ปุ่น ทรงสูงเนี่ยครับไม้ตอญี่ปุ่นนี่มันจะได้อย่างนี้นี่เต็มกระถาง2 ปีแล้วมันจะได้ลำสวยๆใหญ่ๆนี่คือไม้วัยรุ่นนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ได้ตัดทดอะไรนะผมรอมันแตกกิ่งเนี่ยครับเนี่ยมันเริ่มแล้ว มันเริ่มแตกกิ่งแล้วเห็นไหม แตกตากิ่งนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นทรงอย่างเงี้ยเนี่ยมันค่อยๆแตกตากิ่งนะครับไม่ตัดทดรอแตกตากิ่งครับเพราะว่าพอตัดทดแล้วไม้เป็นรอยแผลนะครับ ความ เขาเรียกอะไรรอสักหน่อยนึงครับผมจะรอเอา นะครับตัวนี้ก็ เก็บไว้ดูก่อนใครสนใจก็ทักมาแล้วกันแคปหน้าจอมาก็ ขอสัก 2,500แล้วกันนะครับขอ 2,500 ขอค่าส่งก็สักโอ้ค่าส่งแพงต้นมันสูง ขอค่าส่งสัก300ขวดก็ใหญ่นี่เต็มกระถาง2ปี๊บแล้วเห็นไหมนี่กระถาง2ปี๊บนะครับขอสัก 2,500 แล้วกันเนี่ยขอค่าส่งสัก300นะครับ แล้วก็มาต้นนี้ใหญ่ๆโหดๆ <laughs> ใหญ่เกินนะครับเป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับนี่เต็มกระถาง2ปี๊บแล้วแต่กิ่งไม่พุ่งนะครับกิ่งตีพุ่ม นะครับ กิ่งตีพุ่มนะครับตัวนี้ก็ขอ 3,000 บาทแล้วกันขอ 3,000 บาทนะครับขอค่าส่งก็300ไว้ก่อน แล้วก็มาบางค้าตัว original ดั้งเดิมเหมือนกันนะนี่ดอกกำลังมาสวยๆเลยนี่อยู่ในกระถาง80นะครับอยู่ในกระถาง80เซนนะครับนี่ นะครับใหญ่มากเนี่ยดูนะครับผมก็เคยลงขายในกลุ่มแหละนี่ นะครับนี่ใหญ่สวยนะครับก็ขอขาย 5,000 บาทนะครับบางค้าคลาสสิกบางค้าสายดั้งเดิมนี่รากธรรมชาตินะครับเมนตรงๆสวยๆแล้วขึ้นไปนะครับเป็นบางค้ารากธรรมชาติ นะครับขอขาย 5,000 บาทนะครับขอค่าส่งก่อนเลยก็400 บาทนะครับไม้ไซส์11 นิ้วเต็มเลยเห็นไหมนี่ เยอะๆเลยเยอะๆเลยนี่ บางค้าสายพระครูดำรินะครับก็อยู่ตรงนู้นบางค้าดำรินะครับตรงกลางนะครับไม้ไซส์11 นิ้วเยอะเดี๋ยวจะพาไปดูผมถอนไม้ไซส์6 นิ้ว ของท่านลูกค้า อยู่เชียงรายนะครับก็ถอนแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะรอแพ็คพรุ่งนี้แหละเพราะว่าวันนี้ต้องถอนผึ่งไว้อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะยกเข้าร่มตรงนู้นนะครับเนี่ย ดูครับขนาดนี่ไม้ไซส์6 นิ้วนะ ไม้ไซส์6 นิ้วนะครับเนี่ยนะครับถอนไม้ไซส์6 นิ้ว เนี่ยครับอ้วนๆเลยสวยๆเลยเนี่ยเอาไปขึ้น8นิ้วได้แทบทุกต้นนะครับ เอาไปซื้อใส่กระถาง8นิ้วได้เลยนะครับนี่นี่ไม้ไซส์กระถาง6นิ้วนะค่าสีค่าแบบค่าดอกไปครับนี่ไม้ไซส์กระถาง6นิ้วนะครับนี่สวยมาก ก็ขาย8ต้น500นะครับขอค่าส่ง50บาทนะครับแล้วก็18ต้นพันนะครับขอค่าส่งก็80บาทนะครับ60ต้น 3,000 นะครับ ขอค่าส่งก็200แล้วก็110ต้น 5,000 นะครับขอค่าส่งก็400นะครับนี่ นะครับท่านใดสนใจทักทายมาเลยครับนี่ใหญ่ๆอ้วนๆอย่างนี้ นะครับมีตลอดมีตลอดครับนี่มีตลอดนะครับนี่ดู นะครับอันนี้ลูกค้าก็สั่ง220ต้นนะครับสั่ง220ต้นก็ 10,000 บาทนะครับนี่นะครับ ก็นะครับสวยๆเลยนี่มีตอญี่ปุ่นด้วยนะผมก็ใส่ไปด้วย นะครับคือผมถอนไม้เหมาไม้คะนี่ผมใส่เลยตอญี่ปุ่นตอฮอลแลนด์ ตอยักษ์ที่ผมเสียบไว้ผมใส่หมดเลยนะครับก่อนที่มันจะใหญ่เนี่ยตอยักษ์ตออาราบิคัมก็ใส่เนี่ยโตไวใหญ่เร็วถ้าลูกค้าก็เอาไปคัดเลย เนี่ยโขดอย่างเงี้ยไปขึ้นกระถาง8นิ้วเนี่ยโอ้โหมันขึ้น8นิ้วทั้งหมดเถอะนะครับเพราะมันก็มีเล็กอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าว่ามันใหญ่อย่างนี้ทุกต้นเลยเหรอไม่มันก็มีเล็กอยู่บ้างเพราะมันเป็นไม้เหมาไม้คะไม้เนี่ยมันก็จะมีเล็กอยู่บ้างแต่เล็กก็คือมาตรฐานของไซส์6นิ้วทั่วไปแต่ส่วนใหญ่มันจะเนี่ย มันจะอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะใหญ่อย่างนี้เนี่ยดูดิมันก็มีเล็กอยู่บ้างเนี่ยครับมันก็มีเล็กบ้างแต่มันเป็นเล็กแบบมาตรฐานทั่วไปแต่กิ่งยาวย้วยเลย นะครับนี่ นะครับ8ต้น500 18ต้นพันนะครับ8ต้น500 18ต้นพันนะครับ ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่ไซส์11นิ้วก็ยังไม่มี 2-3 วันแล้วนะครับไม้ไม่ติดดอกนะครับก็ยังไม่มีลูกค้ารับ นะครับใครรับไม้ไซส์11นิ้วนี่ผมว่ามันคุ้มจริงๆนะคือ11ต้นพันเนี่ยขอค่าส่ง80บาทเนี่ยคุ้มมากคุ้มมาก นะครับ35ต้นใช่ไหม35ต้น 3,000 ขอค่าส่ง200นะครับแล้วก็60ต้นเลย 5,000 นะครับขอค่าส่งก็ เท่าไหร่400บาทใช่ไหม มันใหญ่กว่านู้นนะเท่านึงนะครับอันนี้ก็ไปขึ้น11ได้เลยนี่นะครับไม้เหมาเริ่มต้นจากของคุณ MN นะครับ MN เนี่ยครับเนี่ย ถอนออกมาแล้วนี่เป็นไงเนี่ยที่ลงอยู่ในคลิปนะครับเนี่ยที่ลงอยู่ในคลิปนะครับเนี่ย ครับอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่เห็นนี่แต่มาดูของท่านที่ผม ที่ไม่มีอยู่ในคลิปนะครับที่ขายไปนะครับแต่อันนี้คือผมจัดให้แค่นี้หมดแล้วนะครับลูกค้าเจ้าไหนจะเอาไม้เหมาก็เป็น5ต้นนะครับ5ต้น 1,300 ขอค่าส่ง เท่าไหร่ ขอค่าส่งติดไปนวม100ใช่ไหม ขอค่าส่งติดไปนวม100 5ต้น 1,300 ขอค่าส่งติดไปนวม100นี่ อันนี้ของเจ้า นี่ ของเจ้าคุณลุงนะครับนี่ ของเจ้าคุณลุงนี่ดู ใหญ่ นี่ดูเห็นเปล่า ใหญ่จริงเห็นไหมถึงมันจะไม่มีในคลิปเนี่ยแต่ไม่ต้องกลัวบางโต ว่าบางโตจะคัดให้ไม่ได้ดั่งใจนะครับนี่ โอ้โห เนี่ยครับเนี่ยพอลงเนี่ยพอมันถอนแล้วเนี่ยเห็นไหมอ่ะพอมันจะลงกลับไปในกระถางนี่มันแน่นเลยนะครับก็คืออยากจะบอกท่านลูกค้าว่าอุ้ยวางยังไงวะเนี่ยอ่ะอยากจะบอกท่านลูกค้าว่าไม้ไซส์เนี่ยไม้เหมาไซส์เนี่ยเอาไปเนี่ยไปขึ้นกระถางครึ่งปี๊บนะครับขึ้นกระถางนี้เลย เนี่ยครับขึ้นกระถางครึ่งปี๊บเลยนะครับ ขึ้นกระถางครึ่งปี๊บเลยแล้วมันจะใหญ่ไวมากใหญ่ไวมากเลยนะครับแต่เพราะว่ามันอยู่ในกระถาง11นิ้วเนี่ยมันเต็มแล้วมันล้นแล้วที่ผมบอกว่ามันเต็มกระถางคือมันใหญ่เนี่ยครับเนี่ยดูดิเนี่ยพอถอนออกมาแล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันใหญ่จริงไหมล่ะเนี่ยดูดิถ้าปลูกลงไปเนี่ยจะปลูกยังไงอ่ะมันปลูกไม่ได้แล้วมันไม่เหลือที่ให้ดินแล้วใช่ไหมเนี่ยในดินมันเยอะนะครับเนี่ย นะครับนี่นะครับของคุณลุงนะครับนี่ใหญ่โตเนี่ยครับแต่ดอกมันยังไม่ค่อยมาเท่านั้นเองเนี่ย เพราะมันไม้เสียบใหม่คือเอาโขดอะไรจากคะสีคะดอกไปโอเคมากเลยนะครับแล้วก็อันนี้ของใคร อันนี้ของคุณเชิงตะวันนะครับอันนี้ของคุณเชิงตะวันนี่ก็โอ้โหสวยๆนี่สีสันนี่มีแดงซันตาคลอสด้วย นี่เป็นแดงดำตัวนี้นะครับนี่มีขาวแดงดำมีม่วง ม่วงอยู่ไหนผมจำได้นี่ม่วง นะครับโอ้อันนี้มี3สีในต้นเดียวนี่ก็มีม่วงนะครับมี2สี3สีในต้นเดียวนั้นแล้วโขดดู นะครับอันนี้ไม่ใช่ราคาคุยไม่ใช่ราคาโม้นะครับนี่คือของจริงนี่เห็นเลยนี่เห็นไหม นี่ใหญ่มากเนี่ยดูดิเนี่ยกระถาง11พอถอนมาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันบางทีไปวางอยู่ที่บ้านเนี่ยมันไม่มีกระถางให้เทียบเนี่ยมันก็จะดูแบบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยดูสิเนี่ยดู มันใหญ่ขนาดไหนอ่ะนี่สีขาวสีแดงนี่อีกสีนึงนี่ม่วงดำเนี่ย นะครับนี่3สีในต้นเดียวเนี่ยครับของเชิงตะวันของคุณเชิงตะวันใหญ่จริง ไม้ผมใหญ่จริงๆครับก็คืออยากให้ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจได้เหอะให้ผมคัดให้เหอะนะครับเพราะบางทีเนี่ยถึงจะหมุนดูเนี่ย ถ้าลูกค้าบอกต้นนี้สวยจะไปถึงลูกค้าทำไมเล็กจังอ่ะก็ถ้าลูกค้าเลือกตามนั้นไงเลือกตามดอกตามอะไร แต่ถ้าหากผมเนี่ยถ้าให้ผมคัดไม้อ่ะผมจะคัดไม้ขวดใหญ่ไว้ก่อนไอ้เรื่องดอกเรื่องอะไรผมไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะว่าดอกไหนมันก็สวยผมเลี้ยงชวนชมเนี่ยมีดอกร่วม50แบบน่ะ อยู่ผ่านสายตาผมเอาอย่าว่าอย่างนั้นเลยเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์ มี20แบบเนี่ย20เฉดสีเนี่ยผ่านสายตาผมอะมันสวยทุกดอกทุกสีแต่ผมมันจะดูเรื่องโขดเรื่องอะไรเป็นหลักเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม้โขด มีเสน่ห์เห็นไหมพอขึ้นกระถางครึ่งปี๊บเนี่ยเห็นปะเขาจะสวยมากเลยนะครับเนี่ยเป็นไม้เนี่ยแค่ชมพูซับเจริญแล้วก็ตัวอะไรเนี่ยสีอะไรเนี่ย นะครับเป็นไม้เก่าๆไม้สีเก่าๆไม้ดอกเก่าๆเนี่ยแต่สวยเห็นไหม เนี่ยครับเดี๋ยวจะให้ดูต้นไหนอีกต้นนึงนะที่ผมเอาขึ้นแล้วก็ ผมยังไม่เนี่ยดูโขดสีสวยมากเลยใช่ไหมเนี่ยครับเป็นลูกไม้แล้วนี่เป็นดอกเหลืองนะครับไม่มีอะไรเลยดอกยังไม่มาแต่ดูโขดดิ เนี่ยผมจะคัดขึ้นอย่างนี้นี่เป็นตอยักษ์เป็นตอเพชรหน้าวังนะเนี่ยเหมือนต้นนู้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูดิสีนี่เดิมๆสีนี่แบบเนี่ยระฆังทองสีนี่พื้นๆเนี่ยจะโขดดิเห็นไหม ผมจะดูโขดเป็นหลักไม่สังเกตไม้ผมขึ้นไซส์ครึ่งปีผมจะดูโขดเป็นหลักเรื่องสีเรื่องดอกเรื่องอะไรผมจะไม่ค่อยสนใจ นะครับเพราะฉะนั้นแหละลูกค้าวางใจผมได้ครับอย่าคือแบบบางทีผมก็นอยนะคือแบบลูกค้าไม่มั่นใจอ่ะลูกค้าไม่มั่นใจว่าผมจะคัดของสวยให้หรืออะไรเงี้ยคือแบบอยากจะดูก่อนอยากอะไรก่อนเงี้ยก็ ไว้วางใจผมเหอะผมพูดได้แค่นี้แหละก็คือเนี่ยก็เห็นเนี่ยผมถอนเนี่ยดูดิ ใหญ่ไหมอ่ะเนี่ยไปขึ้นกระถาง11 นิ้วเหมือนเดิมได้ไหมไม่ได้แล้วติดแล้วเนี่ยพอมันถอนขึ้นเนี่ยมันจะพองทันที เพราะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าต้องไปขึ้นกระถางเนี่ยดูดิเนี่ยกระถาง11 นิ้วเนี่ยลงไปเนี่ยมันจะอยู่ยังไงอ่ะ เนี่ยใส่เครื่องปลูกไปก็ไม่มีที่จะใส่เครื่องปลูกแล้วเนี่ย นะครับเนี่ยไปใส่กระถางครึ่งปี๊บเลยครับไปขึ้นกระถางครึ่งปี๊บอันนี้ของใคร เนี่ยครับ เนี่ย ของคุณกบสบายนะครับอันนี้ของคุณกบสบายนี่7 ต้นเนี่ย นะครับนี่นะครับนี่อันนี้ไป เหมืองแร่อันนี้ไปเหมืองแร่อะไรนะลำปางแม่เมาะนะครับนี่ ใหญ่สวยนะครับโขดใหญ่โขดสวยก่อนเลยนี่ระฆังทองนี่นะครับถ้ามันติดดอกบานผมก็จะใส่ไปนะครับนี่ผมเลือกทรงเลือกโขดเป็นหลักเนี่ย นะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับอันนี้ของคุณกบสบาย อันนี้ของคุณเชิงตะวัน อันนี้ของคุณลุงนะครับใหญ่สวยมากเลยนะครับก็คือไม้ที่ผมจะขาย ต้นละ400 3 ต้นพันแหละแต่ว่าดอกมันยังไม่พร้อมอะไรมันยังไม่พร้อมผมก็จะขายเหมาอย่างนี้นะครับเนี่ยใครท่านใดที่จะรับเนี่ย นะครับเนี่ยท่านใดที่จะรับเนี่ย5 ต้น5 ต้น 1,300เนี่ยขอค่าส่ง80 บาทเนี่ยขอ5 ต้น 1,300ขอค่าส่ง100 บาทจะ80 บาทอยู่นั่นแหละ5 ต้น 1,300เนี่ยนะครับเนี่ยเอา80 บาทก็ได้อ่ะ80 บาทก็80 บาท5 ต้น 1,300ขอค่าส่ง80 บาทเนี่ยดูดิ โขดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็เห็นนะถอนขึ้นมาก็ใหญ่อย่างนั้นเนี่ยแล้วไม้2 สี3 สีในต้นเดียวไม้แฟนซีราคาอย่างนี้ลูกค้าซื้อไว้เถอะครับหายากแล้วหมดรอบนี้ผมก็ กิ่งมันหมดแล้วอะกิ่งมันหมดแล้วผมไม่รู้ว่าจะทำไม้แฟนซีต่อหรือเปล่าเพราะว่า มันมีอยู่อีกน่าจะประมาณ 200-300 ต้นเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าทำขึ้นมาเป็นรอบๆก็จะขายไปรอบๆหมดแล้วก็หมดไปนี่ โขดออกดำด้วยนะครับเดี๋ยวว่าจะลงขายพรุ่งนี้เดี๋ยวดูดอกก่อนถ้าดอกมันบานก็จะลงขายดอกไม่บานก็ขายไม่ได้เอาไปหมุนหมุนแล้วดอกไม่บานลูกค้าจะซื้ออะไรอ่ะดูโขด มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ผมขายไม้เหมาขายได้เนี่ย5 ต้น 5 ต้น 1,300นะครับขอค่าส่ง80 บาทนะครับเนี่ยใครชอบสนใจนี่ทักมาเลยมันใหญ่จริงนะครับถ้าบางโตบอกว่าใหญ่จริงมันใหญ่จริงๆนะครับถ้าบางโตบอกพอใช้ได้นี่มันคือก็ประมาณนึงถ้าบางโตบอกไม่พร้อมขายนี่แสดงว่ามันยังใช้ไม่ได้มันโขดยังไม่ใหญ่ถึงดอกมันจะสวยวิสมาหลายยังไงถ้าบางโตบอกว่ายังไม่พร้อมขายคือโขดมันไม่ได้ บางโตจะเอาโขดเป็นหลักนะครับโขดเป็นหลักเนี่ยไม้โขดใหญ่เต็มกระถางไว้ก่อนลูกค้าซื้อไปแล้ว ภูมิใจอ่ะลูกค้ายิ้มได้อ่ะผมมีความสุขนี่อยู่ตออาราบิคัมตัวนี้ นี่ตอหน้าวังนี่ใหญ่มากนี่แต่กิ่งมันมีน้อยผมก็เลยเสียบไม้สีเลยนะครับนี่ 5 ต้น 1,300ขอค่าส่ง100เอ้ยขอค่าส่ง80แม่ติด100หนึ่งจังเลยเว้ย ค่าต้น 1,300ขอค่าส่ง80นะครับนี่หรือใครจะสั่ง10ต้นนี่ 2,400นะครับ10ต้น 2,400นะครับ ขอค่าส่งก็150นะครับ50ต้นเดี๋ยวคิด50ต้น50ต้นเท่าไหร่50ต้นก็ อะไร อ๋อ100ต้นมันเท่าไหร่24,000ใช่ไหม100ต้นมัน24,000 50ต้นก็10,000กว่าบาทแหละ10,000กว่าบาทนะครับ50ต้นก็หมื่นเท่าไหร่ หมื่นนั่นแหละ หมื่นต้นๆหรือไงเนี่ยแหละนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะใครจะสั่ง50ต้นสั่งไปขายนี่ ถ้าลูกค้าเอาไปขึ้นกระถางครึ่งปี๊บได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็พูดตรงๆคือไม้ผมเนี่ยขึ้นปี๊บเนี่ยคือไม้ไซส์11นิ้วที่เต็มกระถางแล้วนะครับพอขึ้นมาเนี่ยปุ้มใหญ่ทันทีเลยเห็นไหม เนี่ยครับขึ้นเดือนเดียวใหญ่อย่างนี้เลยเห็นไหมดอกยังไม่มาด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือเรื่องจริงเราไม่โกหกกันนะครับเราไม่โกหกกันคือเนี่ยก็ไม้ไซส์นั้นแล้วผมคัดที่เต็มกระถางอ่ะผมก็เอามาขึ้นเนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ยใหญ่มากเห็นไหมอันนี้คือเต็มกระถางนู้นแล้วมาขึ้นเนี่ยเห็นปะ เนี่ยผมรอกิ่งรออะไรหน่อยเนี่ยดูโคนใหญ่มากนะครับใหญ่มาก นะครับเนี่ยมันลง11เท่าเดิมไม่ได้แล้วครับเนี่ยที่พอถอนขึ้นมาเนี่ยมันลงไม่ได้แล้วนะครับมันลงได้แล้วคุณจะเอาดินไปเอาเครื่องปลูกไปใส่ตรงไหนเนี่ยมันเต็มขนาดเนี้ยนะครับเนี่ย ก็ไปขึ้นกระถางซื้อกระถางครึ่งปี๊บเลยครับกระถาง15นิ้ว นะครับกระถาง15นิ้ว14นิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมเรียกกระถางครึ่งปี๊บนะอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย ดีเลยนะครับนี่ก็ทั้ง3เจ้านี้ครับก็เป็นไม้นอกรอบที่ผมไม่ถ่ายรูปไม่อะไรนะครับใช้ความเชื่อใจกันเป็นหลักผมคัดไม้ให้รับรองสวยแล้วก็เนี่ยครับนี่คือผลงานที่ผมมีให้ท่านลูกค้านะครับถ้าลูกค้าวางใจได้เลยครับแต่ละต้นนี้สวยใช้ได้นะครับ ก็ส่งออกไปสมมติมันมี ฝนมันตกทุกวันนะมันมียอดดำหรืออะไรดำเนี่ยมันมีเนี่ยก็คลิปออกหน่อยนะครับเนี่ยดอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะไปถึงลูกค้ามันก็จะเสีย เด็ดออกเลยครับเด็ดออกอย่าเอาไว้นะครับเอาไว้แล้วเดี๋ยวมันยอดเน่านะครับ เนี่ยครับดอกไปบานๆเงี้ยไปถึงลูกค้ามันอาจจะเน่าได้นะครับก็เด็ดออกเลยครับไม่ต้องเก็บไว้รอดอกรอบใหม่มานะครับแล้วก็โขดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับรากเลิกยังไม่ต้องแต่งครับลงไปก่อนพอสักเดือนหนึ่ง2 เดือนค่อยแต่งรากนะครับเพราะว่า ให้รากเล็กๆเนี่ยมันได้ทำมาหากินทันทีไม้จะไม่โทรมไม้จะไม่หยุดนะครับอ่ะวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้อ้าวมีนี่ก็ใหญ่นี่ถ้าบางตัวบอกว่าใหญ่คือใหญ่จริงใหญ่จริงๆนะครับนี่ลงกระถางปี๊บได้เลยนะครับกระถางปี๊บนี่ล้นๆด้วยแน่นๆด้วย ต้นที่7ต้นที่10แล้วก็ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย นะครับนี่อันนี้ต้นเดี๋ยวนะดูสิต้นที่เท่าไหร่ อยากรู้จังอ๋อต้นที่4นะครับต้นที่4หมุนเข้าไป นี่ดูใหญ่มากเนี่ยใหญ่จริงนี่3อย่างเลยนะครับเป็นลูกไม้ตัวนี้ นะครับลูกไม้ตัวนี้และเป็นระฆังทองแล้วก็เป็นแดงแฮปปี้นะครับนี่3ต้น 2,000 จากต้นละ800ไม่ขายนะครับ 2,400 ไม่ขายนี่3ต้น 2,000 ส่งฟรีนี่ ผมว่าต้นเนี้ย3ต้นนี้ก็น่าสนใจนะครับไม่ใช่ของเหลือนะครับของที่ ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ลูกค้า ท่านอื่นก็รับต้นอื่นไปแล้วนะครับยังมีอยู่นะครับนี่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอาไปใส่กระถางปี๊บขึ้นกระถางปี๊บเลยนะครับกระถางปี๊บก็คือกระถาง18นิ้วนะครับใหญ่ แล้วไม้จะใหญ่ไวสวยนี่รากข้างในดินนี่เยอะนะครับเยอะแบบไอ้พวก11นิ้วเนี่ยแหละผมจะขายไม้เต็มนะครับผมจะไม่ได้ขายไม้แบบเพิ่งขึ้น ครับนี่ อ่ะแล้วก็มานี่ราชินีพันดอกสายคงประทานนะครับนี่เอ้ยไม่ใช่ราชินีพันดอกสายอีสานนะครับหรือ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะราชินีพันดอกสายอีสานอะไรนะ มันมีชื่อของมันอะเนี่ยเป็นสายอีสานเนี่ย Queen of Queen เหรอเนี่ยเนี่ย Queen of Queen หรืออะไรเนี่ย นะครับแล้วก็นี้ก็เป็น เพชรบรรณานะครับเพชรบรรณาต้นนี้ผมวางขายที่หลัก 8,000 ใช่ไหม เนี่ยครับอันนี้ก็สวยอันนี้ก็ 8,000 นะครับเนี่ยราชินีพันดอกเพาะเมล็ดตัวนี้คือไม้ ราชินีพันดอกนี่ตัวนี้แทบ จะสูญพันธุ์ไปแล้ว นะครับ แล้วก็ราชินีพันดอกสายคนประทานก็แทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วผมมีอยู่ต้นนี้ทำเป็นเพาะเม็ดไม่กี่ต้นหรอกนอกนั้นเป็นกิ่งตอนนี่ นี่ก็ใหญ่ๆนะแม่ตอนกลางคืนนี่มันแบบเห็นกล้ามเห็นอะไรดีเนี่ยกล้ามมัดกล้ามนะครับมัดกล้ามเห็นเลยเห็นมุมเห็นกล้ามเห็นโอ้โหแท่ง เนี่ย 8,000 บาทกระถาง80 เซนเนี่ย ดูรากดูโขดครับเนี่ยกระถางมาถึงนี่แล้วนะเนี่ยรากมาถึงนี่แล้วนะครับไม่ได้โชว์รากนะครับคือยกแต่รากใหญ่ขึ้นรากเล็กไม่โชว์นะครับ นี่ต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่ท่านใดสนใจกันนี่ใหญ่จริง เต็มกระถาง2ปี๊บเต็มแบบล้นๆนะเนี่ยรอกระถาง4ปี๊บนะครับรอจนเนี่ยนี่พี่เกสรเอาไปหมดแล้วนะนี่ ใหญ่ๆต้นนี้ก็เอาไปแล้วต้นนู้นใหญ่ๆก็เอาไปแล้วนะครับพี่เกสรเอาไปแล้วนะครับอันนี้ก็มาเป็น ม่วงดำ นี่ม่วงดำต้นนี้นะครับเพิ่งขึ้นเนี่ยเป็นตอญี่ปุ่นนะครับทรงลำแท่งๆนะครับ เนี่ยถ้าลูกค้าจำต้นนี้ไว้นะครับอีก3 เดือนนะครับถ้าลูกค้ามาดูมันจะไม่ใช่สภาพนี้มันจะใหญ่เต็ม เนี่ยดูดิแตกลายงาแล้วเห็นไหมมันจะใหญ่เต็มและทรงแบบนี้จะหายไปเลยมันจะเป็นไม้ที่ยืนแบบต้นปาล์มใหญ่ๆเลยนะครับเพราะมันมีกิ่งข้าง เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันจะเป็นทรงใหญ่ต้นสวยลำเป็นลำแท่งๆใหญ่ๆนะครับและนี้ก็ส้มเหลืองไต้หวันนะครับส้มเหลืองไต้หวันก็ไอ้ที่แตกนี่คือ มันเป็นกรรมวิธีกระบวนการทางธรรมชาติของมันนะครับอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นลมอ่ะข้างในไม่มีเม็ดหรอกเนี่ยมีข้างในเป็นเม็ดฝ่อนะครับเพื่อว่าเขาจะใช้ในการแต่งทำกิ่งทำทรงของตัวเขาเองเนี่ยเขา จะทำให้กิ่งโน้มเขาจะเป็นอย่างเงี้ยครับก็คือเนี่ย คือฮอลแลนด์สายดั้งเดิมเขาจะแบบพอกิ่งเขาชี้โบชี้เบเขาก็จะมีอะไรนะฝักเขาเรียกฝักลมขึ้นมาเพื่อให้กิ่งมันย้วยเห็นไหมให้กิ่งมันย้วยแล้วเขาก็จะแตกกิ่ง เนี่ยครับถ้าอยู่กับต้นไม้ก็จะต้องเรียนรู้เขาอะครับเนี่ย แล้วอันนี้ก็เป็นอะไรนะ โขดสวยมากนะครับรากสวยมากอันนี้ก็อะไรนะจำไม่ได้แล้ว พระรถเมรีแต่เป็นตัวดอกเข้มนะครับไม่รู้ว่าดอกรอบนี้จะเข้มหรือเปล่าแต่ดูท่าทางจะไม่เข้มจะเป็นกลับเหมือนเดิมแล้วเพราะว่า ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปแล้วกินปุ๋ยขี้ไก่ก็เข้มเลยนะครับแล้วก็มีนี่ ตอญี่ปุ่น ทรงสูงแต่เสียบหลายเสียบเนี่ย ไม่รู้คุณพี่จำปาเลือกต้นไหนไปแล้วนะครับต้นหนึ่งผมเห็นอยู่ใน ไลน์แอดนะครับน้องบีมเขาก็บอกอยู่ว่าคุณป้าจำปาเลือกไปต้นหนึ่งแต่ไม่รู้จำไม่ได้ต้นไหน นะครับนี่ สวยๆใหญ่ๆเลย1 2 3 4 5 6มี6ต้นนี้นะครับนี่ เท่าไหร่นะ800ใช่ไหม800ขอค่าส่งก็ เท่าไหร่60 บาทใช่ไหม800ขอค่าส่ง60 บาทนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับใครชอบต้นไหนก็ทักทายมาตอญี่ปุ่นจะได้ลำสูง ไปขึ้นกระถางปี๊บได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็มีไม้กระถาง2ปี๊บเต็มเลย นะครับเนี่ย ไม้กระถางปี๊บมีกระถาง2ปี๊บนี่ไม้กระถาง2ปี๊บ นี่ ครับ ที่ร้านผมก็จะคลาสสิกหน่อยนะครับก็จะเปิดเพลงเพื่อ ไม่ให้เครียดมากนะต้นไม้ก็ได้ฟังเพลงนะครับเนี่ยได้ยินไหม ก็เป็นเพลงบรรเลงครับ ก็จะเปิดอย่างเงี้ยพอมาถึงที่ร้านก็ช่วงเย็นๆก็จะเปิด พอคนเริ่มเข้าทำงานเริ่มลงงานเริ่มถอนต้นไม้เริ่มแต่งรากนะครับ ครับก็จะมีเพลงคอยขับกล่อมอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เครียดแล้วต้นไม้ก็ มันเป็นเรื่องจริงนะที่แบบมีเพลงฟังอย่างเงี้ยต้นไม้ทุกอย่างจะสุขภาพดีรวมถึงตัวเรานี่ดอกมาเยอะไง นี่ต้นที่8นะครับนี่ดูดอกตัวนี้ ลูกไม้สวยมาก สวยมากเนี่ย เห็นไหม นี่ก็อีกต้นหนึ่งนี่เป็นดอกลูกไม้ตัวใหม่ใหญ่ๆเลย นี่อันนี้ก็ดอกสวย นี่ อันนี้ใบไม่มีเลยนี่เป็นไงทรงสวย นี่ ครับ ยังไม่ได้ลงขายนะครับยังไม่ได้ลงขายเพราะว่ายังไม่พร้อมขายนะครับก็คือให้ไม้มันเซ็ตเรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ดอกมาเต็มที่ก่อนแล้วค่อยลงขายแต่ที่ลงไว้ก็ หมดไปแล้วนะครับเนี่ยดู ทรงสวยๆเนี่ยครับเป็นไม้สวยๆ นะครับเนี่ยดูอันนี้ดอกยังไม่มานะครับเนี่ย แต่งเรียบร้อยนะครับเนี่ยนี่อันนี้ ต้นเนี้ย ผมมาบางทีก็น้อยใจนะคือเนี่ยเป็นชมพู อะไรนะชมพูผีเสื้อใช่ไหมแล้วก็มีลูกไม้ตัวนี้แล้วก็มีอีกสีหนึ่งหรือยังไงนะผมจำไม่ได้แล้วผมลงขายตอนนั้นอะ ไม่มีใครสนใจมันเลยอะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าไม้สวยขนาดนี้ไม่มีคนสนใจผมเชียร์ลูกค้ามากเลยนะดูดิ รากโขดเป็นฟักทองเลยเนี่ยมีรอยตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับก็หายดีเรียบร้อยแล้วอย่ามองว่ามันเป็นรอยแล้วมันเป็นเรื่องปกติของต้นไม้เนี่ย แล้วดอกนี้มี2เฉดสีนะในต้นเดียวนะครับสวยมาก เดี๋ยวค่อยลงขายใหม่แล้วกันเนี่ยครับเนี่ยสวยๆเลยเนี่ย พญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยใครอยากมีทรัพย์เยอะๆใครอยากเป็นพญาเพิ่มทรัพย์เนี่ย ปลูกหน้าบ้านเลยครับนี่มีแมงปอเห็นไหมเห็นแมงปอไหมนี่ตอนกลางคืนเขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาอยู่นี่เนี่ยครับการไม่ใช้สารเคมีการไม่ใช้ปุ๋ย ปุ๋ยเคมีเร่งดอกนะครับเนี่ยมันจะทำให้มีพวกเนี้ย เนี่ยเห็นเลยนะครับหลอกกันไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมีแมงปอมาเกาะมาอยู่ตอนเช้าก็จะมีนกมีอะไรมันเป็นธรรมชาติมากเลยครับเพราะฉะนั้นผมพอใจในสิ่งที่ผมทำแล้วดอกมันจะมาช้าหน่อยดอกมันจะไม่เต็มต้นหรอกผมไม่ซีเรียสเพราะว่าธรรมชาติผมอยู่ครบนะครับเนี่ย เป็นไง แดงอุดมทรัพย์นี่ต้นนี้ แม่ต้นนี้ไม่มีใครสนใจนี่นี่ ลูกไม้ใหญ่ๆสวยๆนะครับนี่ก็สวย นี่ชมพูตัวใหม่ครับใหญ่ๆสวยๆนี่ ไม้สวยๆเลยนะครับท่านใดสนใจนี่ อันนี้ต้นแม่อยู่ที่เฮียภาสันนะครับนี่เป็นกำมะหยี่แบบนี้ใบกลีบดอกเป็นกำมะหยี่นุ่มมากเลยครับเป็น3ชั้นนะครับนี่ บางดอกก็จะมี2ชั้นนะครับ <laughs> นี่ครับเป็นลูกไม้ที่เสียบตอญี่ปุ่นทำเก็บไว้ก็เอาขึ้นขาย นะครับก็ผมจะมีไม้เก็บไว้แล้วก็ทำขึ้นขายนะครับก็ ไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะครับ ก็มีความสุขในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้คนมีตังอะไรหรอกหาตังไปเรื่อยแหละ นะครับเนี่ย ก็ยังอยู่นะครับเนี่ย นะครับใครสนใจอะไรแบบไหนก็ทักทายมาแล้วกันอันนี้บอกราคาไปแล้วเนาะอันนี้ไม่บอกซ้ำแล้วเนาะก็คือใครจะรับต้นไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วก็ให้น้องบีมดูนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยไม่บอกราคาซ้ำแล้วเนาะเนี่ยใหญ่ใหญ่จริงไหมล่ะเนี่ย นะครับเนี่ย อันนี้ดำๆเนี่ยอันนี้ดำๆเห็นชัดๆเลยดำๆเนี่ยนี่ นะครับอันนี้ต้นหนึ่งอันนี้เป็น2อย่าง สวยแม่ แล้วก็อันนี้เป็นในกระถางปี๊บหนึ่งนะครับใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ขวดสีทองด้วยนะเห็นเลยเห็นไหม นะครับนี่เป็นใบด่างลีลานะครับเป็นใบด่างชมพูลีลาเดี๋ยวรอดอกเนี่ย มาพร้อมแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นใบด่างเพาะเมล็ดนะครับซึ่งมีต้นเดียว ด่างอย่างนี้เลยนะเนี่ยอันนี้เป็นข้างบนเป็นไม้เสียบนะครับเนี่ยเริ่มด่างชัด นะครับยิ่งโตยิ่งชัดอ่ะเนี่ยดูเห็นไหมอันนี้มันเป็นไม้เล็กนะครับเนี่ย ผมก็จะไม่ตัดกิ่งที่เสียบออกนะเพราะว่าจะให้มันเป็น2อย่าง ตอก็สวยนะครับ มีไม้สวยๆเยอะนะครับมีไม้สวยเยอะก็ ให้ลูกค้ามาถ้าลูกค้ามาเลือกมาลื้อกันดู นี่ ใหญ่ไหม อันนี้คือยักษ์ซาอุนะครับเป็นยักษ์โบราณนะครับเป็นยักษ์โบราณเราเพิ่งเริ่มเอามาปลูกนะครับเนี่ยเป็นยักษ์โบราณ นี่อยู่ในกระถาง70นะครับก็เบียดเบียดผมไม่มีกระถางผมก็เลยใส่เบียดเบียดเงี้ยก็น่าสงสารเดี๋ยวว่าจะสั่งกระถางของพี่แหลมนะครับ ว่าจะสั่งกระถางมาลงนะเนี่ยนี่อยู่ในกระถาง60ดูดิเบียดมากเลย นะครับดูแล้วก็น่าสงสารคือโอ้โหต้นเบิ่มเบิ่มแต่อยู่สถานที่ที่มันคับแคบเดี๋ยวกำลังสั่งกระถางอยู่นะครับเนี่ยมาละ ใหญ่โตครับใหญ่โตมาก เนี่ย เป็นยักษ์สายโบราณยักษ์สายเก่าส่วนข้างหลังนั้นเป็นตอญี่ปุ่นเสียบเหลืองกาญจนานะครับอันนี้ก็ต้นนี้ก็เป็น เหลืองเพิ่มเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น2นะครับนี่เป็นไม้เก่าๆนะครับอันนี้ก็ นี่เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนกระถางขึ้น4 ปี๊บนะครับเพราะว่าแน่น แน่นเกินลากมาชนนี่แล้วลากเส้นใหญ่ๆมาชนนี่ไม่ดี นะครับนี่เป็นแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้โขดออกสีทองๆด้วยนะครับแล้วก็มีต้นนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับก็ เอาผลงานที่ผมมีงานศิลปะของผม นะครับช่วยน้องชายก็ช่วยกันทำแล้วคุณกบก็ช่วยกันทำงานศิลปะ ผมไม่ได้เป็นพ่อค้าผมไม่ได้ทำการค้า 100% นะครับผมขายงานศิลปะผมเป็นคนเลี้ยงไม้ ผมชอบงานแนวนี้นะครับแล้วเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งงานศิลปะหรือ มันเป็นได้หลายแขนงไม่ใช่เฉพาะวาดภาพไม่ใช่เฉพาะทำบ้านไม่ใช่อะไรคือต้นไม้ก็เป็นงานศิลปะนี่ดูชมพูทรัพย์เจริญ อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะอันนี้เป็นอีกสีหนึ่ง และอันนี้ก็เป็นเนี่ยม่วงดำนะครับเนี่ยเป็น3สีในต้นเดียวเนี่ยใหญ่มากนะครับเนี่ย เป็นไง สวยๆนะครับเนี่ยงานศิลปะของผมแขนงนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านใดชอบก็ มาแลกเอาเงินมาแลกนะครับก็ผมก็จะได้เอาไปใช้ดำรงชีวิตเพราะว่ามีภาระหลายๆอย่างนะครับก็มีคนที่ต้องดูแล มีสิ่งที่จะต้องทำนะครับเพราะว่าเป็นมนุษย์อะเป็นลูกผู้ชายก็ต้องทำหน้าที่นะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ